ดรนิเวศน์ เหมวชิรวรากร ทฤษฎีแมลงสาบในตลาดหุ้น พฤติกรรมของนักลงทุนและหุ้นในตลาดหลักทรัพย์เป็นสิ่งที่นักวิชาการจำนวนมากได้ทำการศึกษามายาวนาน และได้สร้างเป็นทฤษฎีขึ้นมากมายหลายทฤษฎีก็เปลี่ยนโลกของการลงทุนไปอย่างสิ้นเชิงตัวอย่างที่ชัดเจน ก็เช่น ทฤษฎีตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพ ที่บอกว่าตลาดหุ้นนั้นเก่งมาก มีความสามารถในการกำหนดราคาหุ้นทุกตัวให้เหมาะสมกับมูลค่าที่แท้จริงของมัน ดังนั้นการที่มีนักลงทุนรวมถึงเซียนหุ้นมาคุยว่าสามารถเลือกซื้อหุ้นที่มีราคาถูกกว่ามูลค่าพื้นฐานและขายเมื่อราคาสูงเกินไปแล้วนั้น เป็นเรื่องที่ไม่จริงในระยะยาว แต่ในระยะสั้นก็อาจจะทำได้เพราะฟลุกแล้วก็เก็บมาคุยโม้จนคนคิดว่าเป็นเซียน แต่ถ้าทำไปเรื่อยๆ ในที่สุดก็พบว่าเขาไม่ได้กำไรมากกว่าผลตอบแทนปกติของตลาด ซึ่งระยะยาวให้ผลตอบแทนทบต้นที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปี เพราะปีต่อๆมาเขาอาจจะขาดทุน หรือกำไรน้อยกว่าที่เคยทำได้แต่ถึงตอนนั้น เขาก็จะไม่ออกมาพูดแล้วคนทั่วไป ก็ไม่รู้ว่าเขาเป็นเซียน yesterday ไปแล้ว ยังติดภาพว่าเป็นเซียนอยู่ แต่นักวิชาการซึ่งเป็นคนที่ค้นหาความจริงก็จะต้องตามดูว่ามีคนที่เป็นเซียนจริงๆหรือเปล่า ในระยะยาว โดยการตั้งทฤษฎีแล้วก็พิสูจน์ ซึ่งก็พบว่าในตลาดหุ้นสหรัฐนั้นเป็นตลาดที่มีประสิทธิภาพจริง ไม่มีใครเก่งกว่าตลาดได้จริงๆ อาจจะยกเว้นกรณีของบัฟเฟตต์ ดังนั้นคำแนะนำก็คือนักลงทุนไม่ควรเลือกหุ้นเองแต่ควรลงทุนในกองทุนรวมที่อิงกับดัชนีตลาด ซึ่งจะได้ผลตอบแทนสูงที่สุด เพราะไม่ต้องเสียค่าบริหารกองทุนสูงอย่างกองทุนที่มีการเลือกหุ้นลงทุนโดยเซียน และนั่นก็ทำให้โลกของการลงทุนในอเมริกาเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงคนส่วนใหญ่เลือกลงทุนในกองทุนรวมอิงดัชนีแทนการเลือกหุ้นลงทุนด้วยตนเองหรือลงทุนในกองทุน Active Fund ผมพูดมายาวแต่สิ่งที่จะพูดในบทความต่อไปนี้จะเป็นสิ่งที่เรียกว่าทฤษฎีหุ้นแบบชาวบ้านที่ไม่เคยหรือไม่มีการพิสูจน์แต่เป็นเรื่องที่คุยกันในวงการนักเล่นหุ้นหรือนักลงทุนที่เป็นนักปฏิบัติที่อาจจะไม่ได้สนใจและไม่ได้เชื่อในทฤษฎีตลาดหุ้นที่มีประสิทธิภาพ แต่เป็นความคิดหรือทฤษฎีที่อธิบายเรื่องราวเกี่ยวกับนักลงทุนหุ้นและตลาดหุ้นได้ดีลองมาดูกัน เรื่องแรกก็คือพฤติกรรมของนักลงทุนรายย่อยที่เขาพูดว่ามีความแตกต่างจากนักลงทุนสถาบันและหรือที่เป็นรายใหญ่ ถ้าเป็นในตลาดหุ้นอย่างอเมริกาก็จะมีทฤษฎีที่ว่ารายย่อยเป็นนักลงทุนที่ไม่มีเหตุผลหรือข้อมูลในการลงทุนและมักจะเป็นหมูในตลาดที่จะถูกเชือดดังนั้นถ้าช่วงไหนนักลงทุนรายย่อยเข้ามาซื้อขายหรือเล่นหุ้นในตลาดมากกว่าปกติด้วยความโลภก็จงเตรียมไว้ได้เลยว่าเดี๋ยวหุ้นจะร่วงดัชนีตลาดหุ้นจะตกลงมา ในตลาดหุ้นไทยเราถึงกับมีคำเรียกนักลงทุนกลุ่มนี้ว่า เม่าหรือแมลงเม่าและคาดการณ์ได้เลยว่าในไม่ช้าก็จะขาดทุนหุ้นหนักและตายคือหนีออกจากตลาดหุ้นอาการของแมลงเม่าก็คือทุกครั้งที่เห็นไฟซึ่งในตลาดหุ้นก็คือสตอรี่ต่างๆที่ถูกจุดขึ้นมา ไม่ว่าจะมาจากสถานการณ์หรือนักลงทุนรายใหญ่ที่เข้ามาเล่นหรือปั่นหุ้นแมลงเม่าหรือนักลงทุนรายย่อยก็จะกรูกันเข้ามาเล่นทำให้หุ้นวิ่งขึ้นร้อนแรงเหมือนไฟ แต่รายย่อยก็ไม่กลัวและกลับเข้ามาเล่นเพิ่มแต่แล้ว ก็ถูกไฟเผานั่นคือหุ้นตกลงมาอย่างหนัก จนคนเล่นแทบจะเป็นหายนะ ทฤษฎีชาวบ้านอีกเรื่องหนึ่งก็คือทฤษฎีงานเลี้ยงค็อกเทลของปีเตอร์ลินอดีตผู้บริหารกองทุนผู้ยิ่งใหญ่ระดับโลก ซึ่งบอกว่าถ้าคนทั่วไปในงานเลี้ยงแบบค็อกเทลไม่สนใจหุ้นเลย เห็นได้จากการที่เมื่อทักทายกับเขา ซึ่งเป็นเซียนหุ้นที่บริหารกองทุนรวมแล้วรีบเปลี่ยนเรื่องหรือหนีจากไป นั่นก็แปลว่าตลาดหุ้นกำลังจะขึ้น แต่ถ้าช่วงไหนเริ่มมีคนคุยอ้อยอิ่งนานขึ้นเล็กน้อย หลังจากที่รู้ว่าเขาทำงานอะไร นั่นก็แปลว่าตลาดเริ่มปรับตัวขึ้นไปแล้วประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าในกรณีต่อมา ซึ่งตลาดปรับตัวขึ้นไปแล้ว สามสิบเปอร์เซ็นต์ คนก็จะเริ่มมารุมล้อมเขาอาจจะเป็น สิบ คนและคนเริ่มถามว่าหุ้นตัวไหนดี ช่วงสุดท้ายก็คือถ้าคนเริ่มรุมล้อมเขามาก และบางคนก็เริ่มที่จะแนะนำปีเตอร์ลินว่าหุ้นตัวไหนดีน่าสนใจนั่นก็คือเวลาที่คนจำนวนมากสนใจ และเข้าไปถือหุ้นเต็มที่เพราะหุ้นบูมจัดทุกคนพูดกันถึงเรื่องหุ้นนั่นก็คือเวลาที่ตลาดหุ้นขึ้นไปสูงสุด และใกล้จะตกลงมาอย่างแรงแล้ว ในตลาดหุ้นไทยเองก็จะมีการดัดแปลงว่า ถ้านั่งแท็กซี่แล้วคนขับชวนคุยเกี่ยวกับหุ้น และบางทีก็แนะนำหุ้นเด็ดให้เราด้วยหรือบางทีก็เป็นช่างตัดผม หรือช่างเสริมสวยที่ปกติไม่น่าจะสนใจการลงทุนแต่กลับชวนคุยเกี่ยวกับเรื่องหุ้น และอาจจะบอกได้ด้วยว่าหุ้นตัวไหนดี นั่นก็เป็นสัญญาณว่าตลาดหุ้นกำลังพีคและใกล้ที่จะตกลงมาอย่างแรงแล้ว ทฤษฎีเรื่องต่อมาที่อาจจะไม่ได้เกี่ยวกับนักลงทุนรายย่อย โดยตรงแต่มักจะทำให้นักเล่นหุ้นทั่วไปรวมถึงรายใหญ่บาดเจ็บอย่างหนักก็คือสิ่งที่ผมเรียกว่าทฤษฎีแมลงสาบ ซึ่งพูดสั้นๆก็บอกว่าถ้าเราเห็นแมลงสาบตัวหนึ่งอยู่แถวห้องครัวก็จงเชื่อเถอะว่ามันยังมีแมลงสาบอีกหลายตัวที่ซ่อนอยู่และก็จะโผล่ออกมาเรื่อยๆ ความหมายก็คือเมื่อเกิดเรื่องฉาวโฉ่หรือการฉ้อฉลหรือสิ่งที่ไม่ดี ผิดกฎหมายผิดศีลธรรมจรรยาซึ่งรวมถึงการบริหารงานบริษัทการซื้อขายหุ้น การใช้ข้อมูลเอาเปรียบผู้ถือหุ้น หรือนักลงทุนการสร้างสตอรี่ที่เกินความเป็นจริงสิ่งต่างๆเหล่านี้เดิมที่บุคคลภายนอกก็ไม่รู้ แต่แล้วจะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามเรื่องเลวร้าย หรือเรื่องที่ไม่ดีก็ปรากฏขึ้นบางเรื่องอาจจะเป็นอุบัติเหตุแต่หลายเรื่องก็เป็นเพราะสถานการณ์ภายนอกที่ไม่เอื้ออำนวยมากเช่นหุ้นทั่วไปรวมถึงตลาดหุ้นโลกตกต่ำลงมา นั่นทำให้คนทั่วไปเริ่มเห็นสิ่งไม่ดีที่เกิดขึ้นจากความตั้งใจของผู้บริหาร ซึ่งอาจจะเป็นเรื่องที่น่าขยะแขยงเหมือนแมลงสาบตัวหนึ่งที่โผล่ออกมา เมื่อเกิดเรื่องขึ้น แทบจะทุกครั้งก็จะมีคนมาบอกและยืนยันว่าเรื่องนั้นจบแล้ว และไม่มีสิ่งที่เลวร้ายอื่นๆอีก พูดง่ายๆมีแมลงสาบเพียงตัวเดียว และเรากำจัดมันไปแล้ว แต่ตามทฤษฎีแมลงสาบนั้นบอกว่าจะยังมีแมลงสาบอีกหลายตัวมากที่ซ่อนอยู่และในที่สุดมันก็จะโผล่ออกมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆจนกว่าเราจะกำจัดมันได้หมดจริงๆ ทฤษฎีแมลงสาบนั้นแม้ว่าจะไม่มีนักวิชาการมาพิสูจน์ เป็นเรื่องราวผมคิดว่ามีความถูกต้องมากแค่คิดถึงเหตุการณ์ฉาวโฉ่ใหญ่ๆที่ผ่านมาก็น่าจะคาดได้ว่าทฤษฎีนี้เป็นจริงแน่นอน
ร้ายในโลก
เหตุผลก็คือถ้ามีบริษัทไหนที่ใช้กลโกงบางอย่างได้สำเร็จ โดยที่คนภายนอกไม่รู้หรือไม่ตระหนักผู้บริหารหรือคนภายในบริษัทก็จะเริ่มหากลโกงอื่น เพื่อที่จะเพิ่มผลตอบแทนขึ้นอีก หรือไม่ก็ต้องหากลโกงอื่น เพื่อที่จะมาปิดบังกลโกงเดิม ให้อยู่ต่อไปให้นานที่สุด และนั่นก็คือแมลงสาบที่ขยายพันธุ์ขึ้นเป็นฝูง โดยที่คนภายนอกไม่รู้เลยจนถึงวันหนึ่งที่แมลงสาบตัวหนึ่ง ถูกขุดพบหรือเผลอโผล่ขึ้นมา ทฤษฎีแมลงสาบมักจะเกิดขึ้นในช่วงที่ตลาดหุ้นบูม หรือหุ้นบางกลุ่มบูมขึ้นมา ซึ่งมักจะก่อให้เกิดความโลภของคนที่เกี่ยวข้อง โดยเฉพาะบุคคล ภายในบริษัทที่จะเห็นโอกาสรวย และรวยมากอย่างง่ายๆ โดยการสร้างสตอรี่ปั้นตัวเลขสร้างรายได้และกำไรเทียมไซฟอนเงินจากบริษัททำกำไรจากการซื้อขายหุ้น ร่วมมือกับนักลงทุนรายใหญ่ในการทำราคาหุ้น และร่วมมือกับสื่อต่างๆ ที่จะสร้างกระแสในด้านที่ดีๆทั้งหลายต่อสังคม และโดยเฉพาะต่อนักลงทุน เกือบจะแน่นอนว่าสิ่งที่ไม่จริงหรือไม่ยั่งยืนที่ถูกสร้างขึ้นนั้น ในที่สุดมันก็ไม่ยั่งยืนภายในเวลา สามถึงสี่ ปีหรืออย่างสูงก็ไม่น่าจะเกิน หกถึงเจ็ด ปีรอยปริก็มักจะเกิดขึ้น และก็จะค่อยๆลามจนแตก ในที่สุดบริษัทพลังงานเอนรอนที่มีกิจการทั่วโลก
ย้ายอย่าง
และมีผลการดำเนินงานสุดยอด ซึ่งทำให้หุ้นขึ้นไปที่ราคาประมาณ เก้าสิบ เหรียญในช่วงกลางปี สองพัน ตกลงมาเหลือเพียง หนึ่ง เหรียญในเดือน พฤศจิกายน สองพันหนึ่ง เมื่อมีการค้นพบเรื่องราวฉาวโฉ่ที่ถูกซุกซ่อนมายาวนาน เอนรอนล้มละลายและกลายเป็นการล้มละลายที่ใหญ่ที่สุด ในประวัติศาสตร์อเมริกาในช่วงนั้น เช่นเดียวกับบริษัทผู้สอบบัญชีระดับท็อป ห้า ที่ต้องปิดตัวลง เพราะทำงานผิดพลาดอย่างแรง ผู้บริหารสูงสุดของเอนรอนติดคุกและบางคนก็ตายก่อนถูกตัดสิน หลังจากนั้นรัฐบาลสหรัฐ ต้องออกกฎหมายหลายฉบับส่วนหนึ่ง เพื่อปฏิรูประบบการรายงานทางการเงิน ที่จะทำให้เกิดความเที่ยงตรงและโปร่งใส และความรับผิดชอบของผู้ตรวจสอบบัญชี เขียนถึงจุดนี้ผมเองก็เกิดความรู้สึกว่าตลาดหุ้นไทย ในช่วงเร็วๆนี้ดูเหมือนว่าแมลงสาบเริ่มโผล่ออกมาเรื่อยๆ ในหลายๆแห่ง นี่ก็เป็นสัญญาณที่ไม่ค่อยดีและอาจจะเป็นจุดที่ทำให้ตลาดหุ้นเกิดโกลาหล และความหวังที่จะเห็นหุ้นฟื้นตัวในเร็วๆนี้อาจจะลดน้อยลง สุดท้ายถ้าถูกใจคลิปนี้และสนใจคลิปดีๆเกี่ยวกับการลงทุนกดถูกใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆ เกี่ยวกับการลงทุนครับ